สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะจ้า มื้อนี้แอดก็มีแนวทางลาวสามัคคีเนาะของวันที่ สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกะคำเตือนเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ้า รับชมอย่างมีสติรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้าเนาะผิดพลาดประการใดแอดขอโทษขออภัยนะจ้า ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีแอดให้เด่นที่ เจ็ดสามรูดวิ่ง เจ็ดสามรูดวิ่งส่วนในตารางน่าจะให้เป็นสี่ แปดเก้าศูนย์ สี่แปดเก้าศูนย์ส่วนตัวเจาะก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามศูนย์ สามสอง สามสี่สามเก้า สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ แอดจะเน้นให้นะจ๊ะเนาะตัวที่แอดมักเนาะจ๊ะอันนี้เป็นความมักส่วนตัวเนาะ ความชอบส่วนตัว ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่มาให้เนาะจ้ะก็ลองพิจารณาเบิ่งในตารางวันเนาะในตารางวันสามารถจับคู่กับตัวเด่นได้เนาะจ้ะหรือว่าจะนำไปรูดไปวิ่งเนาะหรือจับคู่ในนี้เลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งพิจารณาเบิ่งถ้ามีตัวถืกอกถืกใจก็ค่อยหยิบค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะจ้าถ้าบ่มีก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ก็ ซอยเป็นกำลังใจให้แอดนะเด้อจ้าซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคเนาะจ้ามีลาภร่ำๆรวยๆเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนรวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ